สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนะครับ Prapas Kittisak นะครับ กับเพจ Prapas Kittisak นะครับ การก่อสร้างนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นะครับ บ้านหนองผักบุ้งตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาชมบ้านทรงปั้นหยานะครับ ฟังก์ชันอยู่ที่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ กับพื้นที่ใช้สอยนะครับ130 กว่าตารางเมตรนะครับ หลังนี้ใหญ่มากนะครับ
เจ็ดมาพี่
ตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ จะกว้างอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับ ลึกลงไป 13.5 เมตรนะครับ บ้านยกสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ บันได 5 ขั้น เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันนะครับ
เอาตัวนั้นแหละ
มาตรงโซนระเบียงนะครับ จะกว้างอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ตรงนี้มีม้านั่งนะครับ มีราวสแตนเลสนะครับ เชิญเจ้าของบ้านเลยครับ นี่เจ้าของบ้านมานั่ง test ดูนะครับผม
เดี๋ยวผมขอ TikTok ครับท่านแป๊บนึง
เข้ามาในโซนห้องโถงนะครับ <coughs> ช่วงตรงนี้นะครับ จะกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวนะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ 6.5 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ เราจะมีฝ้าหลุมนะครับ เราแถมให้ 2 หลุมนะครับ ลูกค้าจะเลือก ติดจุดไหนได้หมดนะครับ ห้องโถงกว้างมากๆนะครับ และมีขยักตรงช่วงนี้ด้วยนะครับ ห้องนี้จะมีห้อง master 2 ห้องนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องด้านหลังกันก่อนนะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเจ้าของบ้านนะครับ กว้างอยู่ที่ 4.2 เมตร คูณ 4 เมตรนะครับ ซึ่งกว้างมากๆนะครับ นี่ครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องโทนสีขาวหมดเลยนะครับ ถัดจากห้อง master นะครับ ไปดูห้อง master อีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับ ห้องนี้จะกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ คูณ 4 เมตรนะครับ กว้างอีกแล้วนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็กระเบื้องก็ ลูกค้าชอบแบบสะอาดนะครับ มา2ห้องแล้วนะครับ ไปดู ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ กว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ คูณ3เมตรนะครับ กว้างมากๆนะครับ นี่มาดูห้องนอนด้านหน้านะครับ กว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะครับห้องนี้ ไปดูห้องครัวกันนะครับ เราจะมีเคาน์เตอร์แถมให้นะครับ3 เมตรนะครับ นะครับภายในห้องครัวนะครับ จะกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับ คูณ5 เมตรครับผม ไปดูภายนอกกัน ตรงนี้เป็นโซนด้านหลังนะครับ สวยจริงๆนะครับมีขยักลูกเล่นด้วยนะครับผม ไปดูด้าน โซนด้านหน้าบ้านกันอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม มีกำลังรับการก่อสร้าง30 จังหวัดนะครับ ของเราสร้างบ้านคนอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ต้องให้เจ้าบ้านออกไหม
อยู่นี่แหละครับดีแล้วครับ <coughs>
กทมยังไม่มีนะครับ
ใครที่อยากจะสร้างบ้านนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับเรา
ครับ
รับโซนอีสานภาคอีสานนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ขยายไปทาง สระบุรี ปราจีนบุรีนะครับจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับทักมาได้เลยนะครับ
ครับสำนักงานเราอยู่ที่แก้งคอครับผม
วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กับผม Prapas Kittisak ก็ขอสวัสดีนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ